วันนี้ครับผมชื่อเด็กชายพีรชัย ชื่อเล่นชื่อบีมครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องช่วงวัยของมนุษย์ครับ ช่วงวัยของมนุษย์มีทั้งหมด หก ช่วงวัยครับ ช่วงวัยแรกคือช่วงวัยทารกจะเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่เลยครับ ก็คือศูนย์ถึงสองปีครับ ลักษณะเด่นของวัยนี้ก็คือวัยทารกเนี่ยจะมีการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัส เช่นการการฟังการได้ยินการไปแตะนู่นแตะนี่อะไรประมาณนี้ ต้องการการดูแลจากพ่อแม่มากๆเลยครับวัยก่อนเรียนครับ เริ่มต้นตั้งแต่สามถึงห้าปี ก็คือถัดจากวัยทารกมาปีหนึ่ง จุดเด่นก็คือร่างกายที่เริ่มแข็งแรงขึ้น เคลื่อนไหวได้แบบคล่องแคล่ว แล้วก็เริ่มเข้าสังคมเริ่มมีเพื่อนครับวัยนี้เริ่มที่จะซนแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายชัยธวัฒน์ตอนกลาง ชื่อเล่นชื่อออมทรัพย์ครับผม ในช่วงวัยที่สามของมนุษย์คือวัยเรียนตอนปลายหรือวัยประถมตอนปลายนั่นเองครับผม ซึ่งวัยเรียนตอนปลายนั้นมีจะมีอายุตั้งแต่หกถึงสิบสองปีขึ้นไป ลักษณะเด่นของวัยเรียนตอนปลายนั้นก็คือพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ซึ่งเด็กนั้นจะเริ่มเรียนรู้ทักษะต่างๆ เช่น การอ่าน การเขียน การคิด การแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็อาจจะมีทักษะพัฒนาการทางด้านกีฬา การวาดรูป และทักษะทางด้านดนตรีอะไรครับผม เด็กนั้นจะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นมากขึ้น หรือเพื่อนในวัยเดียวเอง วัยเดียวกันนั่นเองครับผม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนรวุฒิสุทธิศักดิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อคิว พัฒนาการของวัยรุ่นเนี่ยจะมีอยู่หลักๆนะครับเป็น ห้า ลักษณะเด่นนะครับผมลักษณะเด่นที่ หนึ่ง เลยนะครับผมก็ทางด้านร่างกายนะครับผมวัยรุ่นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วมากแล้วพัฒนาการทางเพศเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับผมอย่างที่ สอง ด้านอารมณ์ วัยรุ่นเนี่ยอารมณ์จะแปรปรวนง่ายมากครับผมแล้วก็อ่อนไหวต่อสิ่งรุมเร้าต่างๆ และก็ส่วนใหญ่แล้วจะขาดความมั่นใจในตัวเองสูงมากครับอย่างที่ สาม ทางด้านจิตใจ วัยรุ่นในช่วงนี้นะครับผมจะเริ่มแสวงหาอัตลักษณ์ของตัวเองอย่างเป็นอิสระมากขึ้นนะครับผมทางด้านสังคมเนี่ย วัยรุ่นนะครับผมจะเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงมากกว่าครอบครัวแล้วนะครับผมอย่างที่ห้านะครับผมทางด้านความคิดวัยรุ่นเนี่ยจะเริ่มคิดวิเคราะห์ได้ดีมากขึ้นนะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุทธ ขวัญอินคง ชื่อเล่นชื่อเก่ง วัยผู้ใหญ่คืออยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี เป็นช่วงชีวิตที่มีความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายและจิตใจ และสังคม โดยทั่วไปเป็นวัยที่มีพลังงานสูง และเริ่มต้นสร้างพื้นฐานของชีวิตในระยะยาว ลักษณะเด่นของวัยนี้มีอยู่สี่ลักษณะเด่นได้แก่ หนึ่ง เริ่มทำงานและสร้างครอบครัว สอง แสวงหาความมั่นคงในชีวิต สาม พัฒนาความสัมพันธ์กับผู้อื่น สี่ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และสังคม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายรังสิมันต์ สาหลง วันนี้จะมาพูดเรื่องของวัยชรา วัยชราเป็นช่วงท้ายของชีวิต อายุเริ่มเมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย กระดูกและกล้ามเนื้อส่วนมากจะมีประสิทธิภาพลดลง สอง ระบบต่างๆ เช่น ปอด ไต หัวใจ มีการทำงานลดลงเป็นอย่างมาก สอง การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ ส่วนมากมีปัญหาเรื่องความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือมันขาดอะไรบางอย่างไป รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาด้านทางอารมณ์เป็นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงด้านสังคม ต้องการเป็นที่เคารพต้องการ หรือต้องการเพื่อนฝูง ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือต้องการคนดูแล